วันนี้มากินเป็ดกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะร้านนี้แหละค่ะ กำลังต่อคิวเข้าไปนั่งทานอาหารนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากคงรอคิวอีกนาน คนก็เยอะแยะพลุกพล่านนะคะช่วงนี้ เนี่ยค่ะข้างหลังของเราก็จะเป็นสเก็ตน้ำแข็งนะคะ ก็จะมีคนเล่นกันเยอะแยะเลย คือมาหาทานข้าวกันแบบว่า บ่อยไงคะ <laughs> ก็เลยแบบว่าจะมีภาพตรงสเก็ตน้ำแข็งเยอะนิดนึง บางทีก็จะถ่ายเป็นคลิปสั้นเนาะ ระหว่างรอทานข้าว ชมบรรยากาศนะคะในห้างซันเวย์พีรามิดประเทศ malaysia นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์แก้วนะคะ ตีน้อย เยอะมาก รอทานข้าว รถสมอ <laughs> เจเจคือตลอดแล้ว พี่ What?
I heard
You want go toilet อ่ะ โอเคป้าเจตี้เอา toilet ลูกชายอยากเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนพาไปเข้าห้องน้ำก่อน